ค่ะ ท่านผู้ชมคะพบกันในช่วงที่สองนะคะ ดิฉัน ดรวรรธิดาสงขาวก็ยังอยู่กับท่านอาจารย์ปรณีทัศน์รองนะคะ หรืออาจารย์อ้อยนะคะ ท่านเป็นอาจารย์สอนวิชาโหราศาสตร์ไทยในสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะ วันนี้เรามาคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวถึงชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภนะคะ เรียกว่าวันนี้น่าสนใจมากนะคะ เนื่องจากดวงดาวร้อยเรียงกันเจ็ดราศีนะคะ เรียกว่าเจ็ดราศีมีดาวรายระดับลักเกาะหลังเรียกขับพลหาร เกาะกลางเรียกคุมทัพเข้าต่อท่านแห่เกาะหน้านำทหารโหข้องชิงชัยนะคะ ชาวราศีพฤษภวันนี้อาจารย์ ชาวราศีโดยภาพกว้างๆอาจารย์ คืออะไรคะอาจารย์ชาวราศี
ก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่
ค่ะ
พฤษภานะคะ
ค่ะ
ถึง สิบห้า มิถุนายนนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นชาวราศีพฤษภนะคะ
ค่ะ เรียกว่ากว้างๆ
ค่ะ ใช่ค่ะกว้างๆ
แล้วลัคนาต่างกันยังไงคะอาจารย์
ลัคนาคือเวลาเกิดนะคะ นับจากอาทิตย์นะคะ
ค่ะ
นับจากอาทิตย์ที่สถิตอยู่ตรงไหน
ค่ะ
แล้วก็นับไปถึงเวลาเกิดของเรา
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ก็ไปลงที่ตรงไหนก็จะเป็นลัคนาอยู่ตรงนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นพอลัคนามันจะแคบลงมา
ค่ะ ค่ะ
เป็นตัวตนของเราแท้จริงนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เรียกว่าชาวราศีคือผู้ที่มีดาวพระอาทิตย์สถิตที่ราศี
สถิตราศีพฤษภนะคะค่ะ
อ่านะคะแต่ลัคนาลัคนาก็คือจุดบูรพาหรือจุดก่อฟ้าทางทิศตะวันออก
จุดก่อฟ้าถ้าเป็นตะวันใช่
ขณะที่เจ้าชะตาเกิดหรือเวลาเกิดเวลาตกฟาก
ใช่
เมื่อเจ้าชะตาอุแวขึ้นมามีสภาพขึ้นมาเป็นบุคคลแล้วก็มาแบ่งภพแบ่งเรือน สิบสองภพ สิบสองเรือน สิบสองราศี
แล้วเราเห็นดาวที่ทางทิศตะวันออกนะคะค่ะ
ค่ะ อาจารย์และชาวราศีพฤษภเนี่ยหรือว่าลัคนาราศีพฤษภเนี่ยจุดลัคจุดเด่นหรือสัญหรือสัญลักษณ์เนี่ยยังไงบ้างคะอาจารย์
สัญลักษณ์เป็นรูปโค
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นพอโคปุ๊บโคมันจะดื้อ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ แล้วนิสัยยังไงคะอาจารย์
ก็จะมีความอดทนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีความอดทน มีอ่า
ค่ะ
<coughs> อะไรอะ
มีความแข็ง มีความกล้า
ใช่
อ่าแล้วก็
มีอดมีความอดทน มีความ
ค่ะ ดื้อ
ดื้อ
ค่ะ
แล้วก็ชอบคนพูดเพราะๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เวลาจะทำก็ทำจริงๆนะคะอยากทำอะไรก็จะทำจริงๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ เรียกว่ามีความมุ่งมั่น
ใช่
เนื่องจากเป็นราศีธาตุ
เป็นธาตุดินนะคะจะเป็นคนที่
ราศี ธาตุดินชั้น
ดีในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เนื่องจากชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภเป็น เรียกว่าปัตตวีธาตุชั้นสอง
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็น สัญลักษณ์โคตัวผู้เพราะฉะนั้นก็จะมีความมุ่งมั่น
อือฮึ
มีความเรียกว่าเขาเรียกว่าดื้อด้วยอาจารย์
ดื้อดื้อดื้อมาก
ดื้อมากไหมคะ ค่ะ
นะคะ ดื้อมาก
ดื้อแล้วก็เรียกว่าดื้อตาใส
ใช่
ดื้อแล้วก็แบบรัก รักเกี่ยวกับเรื่องการเงิน
การเงิน
อ่าเนื่องจากตรงนี้เป็นภพ
นะคะ ภพที่สอง
ค่ะ
นะคะ คือกระดุมภาคของ ของเมืองนะคะ
ดวงค่ะ
และของโลกนะคะเพราะฉะนั้นเลยทำให้สนใจในเรื่องของการเงินมากนะคะ
ค่ะ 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 รักการเงิน
ใช่
แล้วก็เป็นคนไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
ใช่ค่ะ
อ่า นะคะ ชาวราศีพฤษภเนี่ยเรียกว่าลัคนาอยู่พฤษภ ปัญญารู้สุร่ำเรียนเพียรธรรม ดุจพระสุทนได้เมียสาวสวรรค์ย่อมพลัดพรากกันดุจนั้นแลนานะคะ ก็เป็นพระนิพนธ์ของกรมสมเด็จพระปรมานุชิตชิโนรสนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภตอนนี้เรียกว่าน่าเป็นห่วงไหมคะอาจารย์ หรือว่าน่า
โอ้
น่าเป็นห่วงมากไหมคะ
น่า น่าจะดีใจมากกว่าไหมคะ?
น่าน่า น่าเป็นห่วง น่าระมัดระวัง แล้วก็น่าจะยินดีต้อนรับ
ใช่
เนื่องจากมีทั้งดาว
น่าเป็นห่วงเนี่ยจะเรื่องของ อ่าสุขภาพนะคะ
สุขภาพ อ่า
ส่วน
น่ายินดี
น่ายินดีนะคะ ก็เรื่องของโชคนะคะ
ค่ะ
ด้วยองค์พระพฤหัสนะคะเข้ามาทับลักษณ์เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้จะมีโชค
ค่ะ ค่ะ
เกิดความสำเร็จทั้งหน้าที่การงานและในเรื่องของทรัพย์สินนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า เอ่อ พฤหัสเนี้ยมีเป็นเจ้าเรือนของลาภะกับ
ค่ะ ค่ะ
มรณะ
ค่ะ
นะคะ เมื่อมาทับลักษณ์ก็จะทำให้อาจมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพ
ค่ะ
นะคะ แต่ว่าก็สามารถรักษาหาย
ค่ะ
ถ้าพฤหัสนั้นไม่ได้เป็นกาลกินี
ค่ะ
ใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นราศีปัสสาวะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันจะทำให้พฤหัสให้คุณถ้าไม่เป็นกาลีแต่ถ้าพฤหัสเป็นกาลกินี
ค่ะ เป็น ต้องระมัดระวัง
ต้องระมัดระวังด้วยเพราะเป็นคาดราศีของคนพฤษภ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนั้นก็จะไปดูในเบื้องลึกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภเนี่ยดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์
ประธานฝ่ายสุภเคราะห์
เป็นดาวครูดาวนักบวชดาวนักกฎหมายดาวนักวิชาการดาวนักปราชญ์ราชบัณฑิตเรียกว่ามาทับลัคนาเกิด
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าก็เรียกเป็นโกมุตเกณฑ์
ค่ะ ใช่
ดวง
มีคนกราบไหว้แหละ
มีคนกราบไหว้มีคนยกย่องช่วงนี้
ยกย่อง อือฮึ
มีคนเขาเรียกว่ายกสุดๆถ้าสมัครอะไรนี่ก็มักจะได้ณ
อะฮะ ใช่ค่ะค่ะ
เวลานี้เรียกว่าได้รับการพิจารณาเลื่อนขั้น
ใช่
ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็ช่วงนี้ถ้าเป็นเกี่ยวกับสุขภาพก็จะมีพบหมอดี
ค่ะ พบหมอดีที่รักษาได้
เจอหมอดีเจอยาดี
ใช่ค่ะ
ที่รักษาได้นะคะเรียกว่าก็มีสิ่งที่น่ายินดีเนื่องจากได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่มองเห็นความสามารถ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะแต่ในเรื่องที่ต้องระมัดระวังก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บ
เรื่องโรคภัยไข้เจ็บ ค่ะ
ค่ะช่วงนี้เจ็บป่วย
ใช่
โดยที่ไม่รู้สาเหตุ
ใช่ค่ะ
เนื่องจากดาว
ดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนมรณะมาด้วย และ
ค่ะ
ร่วมกับดาวมฤตยู
ค่ะ
นะมฤตยูเนี่ยหมายถึงเชื้อโรคนะคะ
ค่ะ
พอมาทับลัคน์ของคนพฤษภจะทำให้สุขภาพของคนพฤษภมีปัญหานะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็โดยเฉพาะโรคมะมะต่างๆนี่ต้องระมัดระวังด้วยช่วงนี้มฤตยูเนี่ยกลมๆ
ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นโรคเรื้อรัง
โรคเรื้อรังโรคที่เกิดขึ้นกระทันหันการผ่าตัดต่างๆนะคะการผ่าตัดต่างๆ
โรครุนแรง อ่า โรคเรื้อรังรุนแรงโรคที่มองไม่เห็น
ค่ะ ใช่ค่ะ
โรคที่ตรวจไม่เจอสาเหตุ
สาเหตุ
เอ่อ นะคะ เพราะฉะนั้นก็
โรคใหม่ โรคอุบัติใหม่ด้วย
ค่ะ อ่า เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
ค่ะ โควิดนะ
ค่ะ อ่า โควิดอะไรประมาณนี้นะคะ
<chuckles> ค่ะ
แล้วก็อาจจะได้รับลาภจากของเสียเสียหายไหมคะอาจารย์ตอนนี้
ใช่ค่ะได้
อ่า
หรือลาภจากทางไกลก็ได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ได้รับ ได้ลาภผลจากทางต่างถิ่นแดนไกล
ต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศอะไรเงี้ยได้ข่าวของต่างประเทศก็ได้ค่ะ
อ่านะคะ อ่า อันนี้คือดี
ใช่ค่ะ
อ่า นะคะ เพราะฉะนั้นก็ดาวพฤหัสก็ยังคุ้มโทษคุ้มภัย
ใช่ค่ะ คุ้มภัยให้อยู่
ค่ะ เรียกว่านี้คืออาจารย์มีอะไรเสริมไหมคะ ดาวพฤหัส
ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวของปัญญานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเรารู้จักใช้สตินะคะ ทุกอย่างเราก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถึงแม้ว่า แต่ว่าข้อเสียนะคะ ถ้าหากว่าคนพฤษภมี อ่า พฤหัสเป็นกาลกินี ซึ่งเป็นคาธราศีมันจะแรงนิดนึงนะคะ อ่า จะทำร้ายเรารุนแรงเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเกิดมีการเจ็บป่วยนะคะ
ค่ะ
ให้เราปรึกษาแพทย์ดีที่สุดนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เรียกว่าต้องรีบพบแพทย์พบหมอแล้วก็จะปลอดภัย
พบแพทย์ ใช่ จะปลอดภัยค่ะ
อ่า นะคะ เพราะ เพราะว่าดาวพฤหัสก็มีทั้งในส่วนที่เรียกว่าให้คุณ
ให้คุณและให้โทษถ้าเป็น
แต่ถ้าเป็นคราดนี่ก็ต้องระมัดระวังเข้าคาดนะคะ
ใช่
คอ คอระฆัง สระอา
สระอาตอเต่า
ตอเต่านะคะถ้าเกิด
ค่ะคาด
คาดแบบนั้นต้องระมัดระวังเป็นกรณีพิเศษ
คือทำให้เราใช่ค่ะ
ทำให้เราเจอกับปัญหา
เจอปัญหาเจออุปสรรค
เจอกับอุปสรรค
มีคดีความนะคะอันนี้ค่ะ
อ่ามีคดีความมีโรคภัยไข้เจ็บ
โรคภัยไข้เจ็บ
อ่า มีศัตรู
ค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดแบบนั้นก็ต้องระมัดระวัง เพราะฉะนั้นท่านต้องไปเช็คดวง
ใช่ค่ะต้องไปเช็คดวงนะคะ
อ่า กับโหรส่วนตัว
ค่ะ
อ่า นะคะ หรือที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติได้เลย
เรามีเรามีเรามีผู้ให้บริการของเราเยอะค่ะ
อ่าเรามีนะคะ ค่ะ อ่า นี่คืออิทธิพลของดาวพฤหัสบดี ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปต่อที่พฤหัสปุ๊บเนี่ย เราก็ต้องไปต่อที่ดาวพระเสาร์อาจารย์คู่นี้ก็เรียกว่าดาวคนละขั้ว
ใช่ค่ะ
ขั้วบวกกับขั้วลบ
ขั้วบวกกับขั้วลบ
อ่า
ประธานศุภเคราะห์กับประธานบาปพระเคราะห์นะคะ
กับประธาน อ่า เพราะฉะนั้นดาว
ทำมุมตั้งฉากกัน
เออค่ะอาจารย์
อันนี้ ต้องระมัดระวังกระทั่งดวงเมืองก็จะมีเรื่อง
ค่ะ
จริงๆพฤหัส กับเสาร์ตั้งฉากมักมีเรื่องของการปฏิวัติ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอมาถึงเรื่องของคนก็เหมือนกันสุขภาพก็จะต้องระมัดระวังและอันนี้เป็นเรือนกัมมะนะคะ
สุขภาพ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นเรือนกัมมะของคนพฤษภก็จะต้องเกิดปัญหาในเรื่องของการงานที่จะต้องแก้ไขมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานนะคะค่ะ
ค่ะ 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 เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็อาจจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง
ปรับปรุงเปลี่ยนที่ทำงาน
อ่า
นะคะ อย่างเงี้ย
ที่ทำงานแล้วชาวราศีพฤษภอาจารย์ตอนนี้เหมาะกับงานแบบไหนคะอาจารย์
ต้องเป็นงาน คือพระเสาร์อะนะคะ มันเป็นงานที่เกี่ยวเนื่องกับอสังหาหรืองานที่ต้องใช้เวลา
ค่ะ ค่ะ
นะคะ งานหนักๆนะคะ งานที่ใช้แรงงาน
ค่ะ
เนาะ แต่ว่าด้วยพระเสาร์มีคุณภาพดีเป็นเกษตรบดีนะคะเพราะฉะนั้นงานคงไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของแรงงาน
ค่ะ
น่าจะเป็นเรื่องของการใช้ อ่า เรื่องของอสังหามากกว่า
ค่ะ
นะคะ ช่วงนี้อสังหาอาจจะมีการ
ค่ะ
อ่า ต้องปรับปรุงหรือแก้ไขนะคะเยอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วพระเสาร์กำลังจะพักวันที่หนึ่งกรกฎาคม
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นพักแปลว่าถอยหลังนะ
ค่ะ งานก็ไม่คืบหน้า
งานก็จะไม่คืบหน้านะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นงานอาจจะเกิดปัญหาขึ้นนะคะ ในช่วงนี้ที่จะต้องแก้ไข ก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ตรวจสอบดีๆนะคะค่ะ
ค่ะ เรียกว่าไม่ประมาทนะคะ ความประมาทเป็นหนทางแห่งความเสียหายเพราะฉะนั้นมีสติเข้าไว้สติมาปัญญาเกิด
ค่ะ ใช่ค่ะ อือฮึใช่
สติเตลิดก็จะเกิดปัญหา เพราะฉะนั้นต้องรอบคอบ
<chuckles> ค่ะ
แล้วก็
ใช่ค่ะ
เรียกว่าระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ ช่วงเวลาระยะเวลาที่ดาวพักองศา
ใช่ พักถึงสี่เดือนนะคะพระเสาร์เนี่ยจะพักอยู่สี่เดือนนะคะ
นะ อ่าพักสี่เดือน ค่ะ
ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่
เหนื่อย
อันตราย และก็เหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการงาน เกิดความผิด ผิดพลาดได้นะคะค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เรียกว่า งานอาจจะชะงักหรือสะดุด
ค่ะล่าช้า
หรือล่าช้า
ค่ะ ล่าช้า
ตามความหมายของดาวพระเสาร์
พระเสาร์เดินช้าอยู่แล้ว
พระเสาร์ ค่ะ เดินช้าอยู่แล้ว
นะคะ
แล้วก็เป็นดาวที่อึด แล้วก็อดทนรอคอย
ค่ะ รอคอยได้นะคะ
ค่ะอดกลั้น เพราะฉะนั้นก็ช่วงนี้ระยะเวลานี้ก็ทำใจแบบ
ใช่
เรียกว่าทำใจสบายๆอาจารย์
ใช่
เนาะรอ
ค่ะต้องรอ
รอ รอแล้วก็เดี๋ยวอะไรก็จะดีขึ้นนะคะเนื่องจากดาวพฤหัสเนี่ยยังคุ้มโทษคุ้มภัย
ใช่ค่ะ ยังคุมทูต คุม คุมภัยให้อยู่นะคะค่ะ
ค่ะ ดาวพฤหัสเนี่ยตอนนี้มาเรียกว่าทับลัคนาเกิด
ลัคนาเกิดค่ะ
ดาวพฤหัสมาทับลัคนาเกิดเรียกว่าพฤหัสดลจักรรัฐลัคนามี ทุรโทษทิบดี และปญาติจุรภัย ปิวสงขวราก็จะลาคณะไปบ่มีแพ้นดุจจะไขก็จะผิดคติครู
นะคะ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้
พฤหัสคุมภัย
บางคนอาจารย์อยากบวช อยากไปถือศีลปฏิบัติธรรม
ค่ะ
ดีไหมคะอาจารย์
ดีค่ะ
เนาะ
นะ อันนี้เป็นการเสริมดวงที่ดีที่สุดนะคะ
ค่ะ
ถ้าหากว่า เอ่อ ดาวใหญ่ให้โทษนะคะ
ค่ะ
การ การบวชแล้วก็สึกในฤกษ์ที่ดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะช่วยให้บรรเทาโทษภัยได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เรียกว่าทอนดวงจากร้ายก็กลายเป็นดี
ใช่ค่ะ
จากดีแล้วก็ดียิ่งขึ้นเรียกว่า
ดียิ่งขึ้นไปนะคะค่ะ
เสริมดวงชะตา
ใช่
นะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ช่วงนี้โดยเฉพาะพระตอนนี้พระที่เป็นบวชอยู่ราศีพฤษภนี่อยากสึกผ้าเหลืองร้อนก็บอกว่าผ้าเหลืองร้อน
ค่ะ ใช่
แล้วก็โดยเฉพาะชาวราศีซึ่งมีดาวพระอาทิตย์ตั้งรับอยู่เมื่อดาวพฤหัสมาทับอาจารย์
เป็นโชคดีนะคะเป็นโชคดีถ้ามีอาทิตย์ตั้งรับเป็นคู่มิตรนะคะ
โชคดี เนื่องจากเป็นคู่ คู่มิตรใหญ่ เมื่อมิตรก็การช่วยเหลือสนับสนุนกันดี
ใช่ ใช่ ค่ะ
นะคะอาจารย์เราไปต่อที่ดาวดาวพระเสาร์อาจารย์มีอะไรเสริมอีกไหมคะเกี่ยวกับดาวพระเสาร์ถ้าทำบุญเกี่ยวกับดาวพระเสาร์เนี่ยทำอะไรบ้างคะอาจารย์
ทำบุญโลงศพ
ค่ะ
ทำบุญเกี่ยวกับ อ่า
ของเก่า
ไอ้ที่ทำความสะอาดห้องน้ำนะคะ
ๆค่ะ
แล้วก็บริจาคของเก่าหรือ
ค่ะ
โละของเก่าเปลี่ยนใหม่
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
เปลี่ยนพวก อ่า เฟอร์นิเจอร์ก็ได้นะคะ
ค่ะค่ะเรียกว่าจะได้ถูกดวง
ค่ะ ใช่ค่ะ
จะได้เรียกว่าเกิดนิมิตหมายที่ดี
ใช่
เกิดขึ้นเนื่องจากดาวพระเสาร์นี่เป็นดาวของเก่าๆแก่ๆของ
ปลักหักพังนะคะ
รุงรัง
ปลักหักพัง
ค่ะเพราะฉะนั้นเปลี่ยนใหม่ช่วงนี้ก็จะเป็นมงคลกับชีวิตมากนะคะ
ค่ะ
อ่าฉะนั้นเดี๋ยวเราไปตอนที่ดาวอีกองค์อาจารย์ดาวพระราหูทายมัวทายเมาไว้ทายพระราหูพระราหูเป็นเจ้าเรือนกัมมะตอนนี้โคจรไปสถิตที่ลาภะอาจารย์
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นจะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์ตอนนี้
เกิดลาภนะ คือเกิดลาภผลนะคะ
ค่ะ
ให้กับคนพฤษภ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้จะมีโชคมีลาภนะคะ ด้วยข้อที่หนึ่งมีพฤหัสทับลักษณ์ ข้อที่สองได้ดาวตรีเทพอีกองค์หนึ่งมาอยู่ในเรือนลาภะของชะตา
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แล้วก็อยู่เรือนพฤหัสด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของโชคลาภก็จะให้คุณนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ กับชาวพฤษภ
ให้ ให้คุณมากไหมคะอาจารย์
มากค่ะ มาก
ให้คุณแบบไหนมั่งคะอาจารย์
ปุบปับนะเพราะราหูเนี่ยเป็นเจ้าการของการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราปรับเปลี่ยนอะไรไปแล้ว เราก็จะบังเกิดโชคลาภขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นเรียกว่าทายมัวทายเมาไว้ทายพระราหูพระราหูเป็นดาวผู้ทรงอิทธิพล
ใช่ค่ะ
ดาวทุกองค์นี่กลัวดาวพระราหู
ใช่ กลัวหมด
ให้โทษก็อนันต์
อ่า
ให้
ให้คุณก็มหันต์
ให้โทษ ให้คุณก็ให้ให้โทษ
มหันต์ให้คุณอนันต์
มหันต์ให้คุณอนันต์ค่ะอ่าเพราะฉะนั้นก็
<chuckles> ค่ะ
เรียกว่าดาวพระราหูเนี่ยเป็นดาวเกี่ยวกับอะไรบ้างคะอาจารย์พระราหูเนี่ย
ราหูเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลง การมัวเมานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ความลุ่มหลงต่างๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเรียกว่าเป็นผู้ทรงอิทธิพลเกี่ยวกับนักการเมืองเกี่ยวกับแสงสีเสียง
ใช่ แสงสีเสียง
อ่าเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเปลี่ยนจากเหมือนถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยก็เรียกว่าผอมก็จะอ้วน
ค่ะ ใช่ค่ะ
บางคนถ้าอ้วนนี่ก็จะผอมการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนี่ยคืออิทธิพลของดาวพระราหูใช่ไหมคะอาจารย์
ก็จะผอม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนั้นต้องมาปะทะรักเราเนาะค่ะ
ค่ะอาจารย์ขอถามอาจารย์นิดว่าดาวพระราหูเนี่ยเกี่ยวกับพระราหูเนี่ยถ้าทำบุญเกี่ยวกับพระราหูเนี่ยต้องทำบุญแบบไหนคะ
อ๋อ พระราหูเหรอคะ
ค่ะ
พระราหูทำบุญแบบ
ค่ะ
แบบไหนก็จะทำแบบพวก อ่า เขาให้ใช้ของดำอะ
ค่ะ
นะคะถวายแปด
แปดอย่าง
อย่าง
ค่ะ
ค่ะ
เรียกว่าไปไหว้ที่ เรียกว่าเมื่อพระราหูเสวยอายุ หรือว่ารับพระราหูเนี่ยก็ต้องไปไหว้พระราหูที่วัดศรีสะทอง
รับพระราหู ศีรษะทอง
เออเรียกว่า
วัดต่างๆที่มีพระราหูอะค่ะ
ค่ะ
ที่ไหนก็ได้นะคะค่ะ
หรือหรือจะไหว้เองก็ได้
ไหว้เองก็ได้ค่ะ
อ่า ไหว้เมื่อตอนวันพุธกลางคืน
วันพุธกลางคืนค่ะ
อ่า พุธกลางคืนเรียกว่าราหู
ใช่ค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นไหว้เพื่อความ เขาเรียกว่าเพื่อความสบายใจอาจารย์
เพื่อความสบายใจนะคะเป็น
เออ
อ่า เป็นพิธีกรรมโบราณอย่างหนึ่งที่เขาใช้กันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะให้เกิดโชคเกิดลาภ ไม่ให้พระราหูมาทำร้ายเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เรียกว่าให้พระราหูลดโทษ
ลดโทษค่ะ
อ่าไม่ถือโทษ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เรียกว่าบูชาพระราหูก็ทำให้ชีวิตเรา อ่า มีความสบายอกสบายใจพ้นจากความทุกข์เศร้าหมอง
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากพระราหูนี่เป็นสีดำๆเทาๆ
ค่ะ
เมาๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ไหว้ก็จะดี
ค่ะ
อ่า โดยเฉพาะวัดศรีสะทอง
ค่ะ
ที่นครปฐมใช่ไหมคะอาจารย์นครชัยศรี
ใช่ค่ะ นครชัยศรีก็จะมี
อ่า
มีหลายที่นะคะที่เขาไหว้พระราหูนะ
ค่ะ
มีวัดท่าไม้
ค่ะ
มีที่ห้วยขวาง หรือเราไหว้เองก็ได้นะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ไหว้เองที่บ้านกลางแจ้งนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็สวด
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไหว้ด้วยของดำแปดอย่างอ่า
แปดอย่างค่ะ
แล้วก็จะเป็น เป็นสิริมงคล เรียกว่ารับโชค รับทรัพย์
ใช่ขอเรื่องโชคลาภนะคะ
รับลาภ เออ
พระ พระราหูเนี่ยเน้นเรื่องโชคลาภนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เรียกว่าได้ลาภแน่นอน
ใช่
เออ นะคะ เพราะฉะนั้นก็
เพราะว่าเป็นดาวสปอร์ต
เออ
อ่า
ดาวใจใหญ่ใจกว้างพระราหูเนี่ยรักพวกพ้องเออ
ดาวใจใหญ่ใจกว้างค่ะ ใช่
เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าสมควรจะไหว้ไหมคะอาจารย์
สมควรค่ะสมควร
เอ่อเอ่อ เรียกว่าขอโชคขอลาภนี่ได้แน่นอนเอ่อนะคะ
ขอโชคขอลาภค่ะ
เพราะตอนนี้ก็วันนี้วันที่ยี่สิบเก้าแล้วอาจารย์ ยี่สิบเก้า สามสิบ อีกสองวันอ่า
โอ้อีกสองวันนะคะอีกสองวันนะคะ
อีกสองวันนะคะเรียกว่า หลายๆท่านก็จะได้รับโชครับลาภนะคะอ่าเรียกว่ายังว่ายังทันอยู่นะคะค่ะ
ใช่ค่ะ <chuckles> ค่ะ
นี่คืออิทธิพลของดาวพระราหูนะคะ
ค่ะ
อาจารย์ดาวพระราหูแล้วตอนนี้เราไปต่อที่ดาว ดาวอีกองค์น่าสนใจมากอาจารย์ อาจารย์ชอบดาวอะไรคะตอนนี้ ดาวที่น่าสนใจตอนนี้เกี่ยวกับชาวราศีพฤษภเนี่ย
ตอนนี้เหรอคะ ดาวศุกร์สิคะ
ค่ะ ดาวศุกร์ตอนนี้
เพราะดาวประจำตัว
เออเรียกว่าตนุลักษ์ยังไงบ้างคะอาจารย์ตอนนี้
นะคะ ตอนนี้ ตนุรักษ์ไปอยู่เรือนที่สองเรือนของการเงินนะคะร่วมกับพระพุธคู่ธาตุ
ค่ะ ค่ะ
ร่วมพระอาทิตย์
ค่ะ ค่ะ
และศุกร์พ้นดับแล้ว
ค่ะ
นะคะ แปลว่าชาวราศีพฤษภก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินนะ
ค่ะ
ได้รับโชคนะคะ
ค่ะ
ทำให้เกิดความสำเร็จได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์ตอนนี้จะรับโชครับลาภยังไง เดี๋ยวเรามาต่อช่วงที่ อ่า ช่วงที่สามนะคะ ตอนนี้เรามาพักกันสักครู่ค่ะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ